สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุผู้สุคนทักทาย FC ยามมื้อเช้านะคะ พี่น้อง อ่ะมื้อนี้ยายบลแพ็คของลงกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะส่งให้ FC นะคะมื้อนี้ มีแต่กล่อง big big ใหญ่ๆนะคะ พี่น้องแบบ big big เลยอ่ะนะคะ ไส้กรอก เอยปลาแห้งเอยอีหยังเอยเนาะพี่น้องบัดนี้มันก็แบบมีแต่กล่องใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้ยายบลจะต้องเอาซาเล้งออกไปเนาะ สำหรับคนที่สั่งไว้เด้อพี่น้องสำหรับคนที่สั่งไว้บัดนี้เพิ่นเข้ามาหลายเพจเพิ่นเข้ามาหลายช่องทางเนาะ บ่ว่าจะเป็นทางเพจยายบลคน บ้านบ้านอีสาน Channel เพจยายบลคนเดิม เนาะแล้วก็เป็น Facebook ด้วยนะคะ Facebook ยายบลแล้วก็ทั้งไลน์แล้วก็ทั้ง Messenger บลคนโคราชนี่ ยายบลคนโคราชนี่บัดนี้พี่น้องมันหลายหลายบัดนี้ยายบล แล่นหาไล่หาบ่พ้อก็มีนะคะ ตอนนี้ ของของเฮาน่ะ มันบ่พอส่งเนาะพี่น้องเนาะของบ่พอส่งบัดนี้ปลานะคะ ตอนนี้ปลาของยายบลแพ็คแล้วนะคะ แพ็คแล้วบัดนี้หาลูกค้าบ่เจอนะคะ หาลูกค้าไม่เจอตอนนี้ มื้อนี้ของเฮา จะเหลืออยู่นี่ปลานี่4แพ็คนะคะ นอกนั้นคือหมดเลยนะคะ มันจะเหลืออยู่น้ำพริกปลาทู ใส่แมงดาและไม่ใส่แมงดาปลาร้าบองสุกดิบนะคะ ตอนนี้ที่เหลืออยู่นะคะ แล้วปลานี่ก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้เป็นปลาสด กำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นปลาสดแล้วก็จะ คงยกยอดไปส่งเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้ออะไรไปเรื่อยๆเนาะสำหรับคนที่สั่ง ไส้กรอก กับส้มหมูนี่พี่น้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวยายบลจะไล่ส่งให้เนาะบ่มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อใดก็ไปเรื่อยๆแหละพี่น้องตามคิวแล้วก็ต้องขอโทษสำหรับคนที่นัดว่าจะส่งวันจันทร์วันนี้เนาะแต่ของเราไม่พอพี่น้องของเฮาบ่พอเพราะมาจัดส่งแล้ว คนส่งคนสั่งเยอะพี่น้องว่ามันพูละแพ็คบ่มันพูละ2แพ็ค3แพ็ค5แพ็ค6แพ็ค มันหลายเบิ่งตะกองโหลดพี่น้องเบิ่งตะกองเลยมันหลายบัดนี้มันก็เลยบ่พอกันจังซี่นะหั่นล่ะ เอาเป็นว่ายายบลจะจัดให้ตามคิวเนาะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้อง เบิ่งสภาพยายบลโหลดตื่นขึ้นมาคือถ้วยกาแฟอยู่ด้านหลังนี่ทั้งกินทั้งเฮ็ดเด้พี่น้องทั้งกินกาแฟทั้งเฮ็ด อันนี้โอ้พี่ อะไรเนาะนี่ พี่ปทุมมั้งพี่ปทุมเนาะโอนเงินมา เอาล่ะพี่น้องอ่ะตามนั่น บัดนี้ออเดอร์ใส่ออเดอร์ส้มหมูเด้อบัดนี้ ออเดอร์ส้มหมูนะคะ ออเดอร์ส้มหมูนี่รู้สึกว่าจะพอโพสต์ลงไปปุ๊บเนาะ มีคนสั่งเข้ามาพี่น้องมีคนสั่งเข้ามาส้มหมูของเฮาเฮ็ดตอนนี้ใส่ใบตองอยู่นะคะตอนนี้เฮ็ดใส่ใบตองอยู่แล้วพร้อมที่จะ ส่งไปถึงปุ๊บกินได้เลยนะคะกินได้ปั๊บเลยนะคะตอนนี้เนาะนี่เป็นส้มหมูแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อใส่บักพริกเม็ดหนึ่งแล้วก็ จะมี นี่ส้มหมูบ่มีสีแบบแดงแป๊ดเด้พี่น้องบ่มีสีแบบแดงแป๊ดเด้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดแล้วก็ไม่ได้ใส่สีเด้อพี่น้องนี่ห่อละ10 บาทเองพี่น้องห่อละ10 บาทนะคะห่อละ10 บาท เนี่ยพี่น้อง แข็งเป๊กเลยนะคะห่อละ10 บาท ฮะละยายบลก็จะทำส่งสำหรับคนที่ ชอบส้มหมูอีสานนะคะหรือว่าแหนมอีสานเนาะแหนมหมูอีสาน พอยายบลนี่เฮ็ดปุ๊บกินปั๊บเลยได้นี่เขาเอิ้นส้มดอดิพี่น้องเอิ้นส้มดอ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะห่อใบตอง หอมหอมใบตองแล้วถ้าแพ็คแล้วเป็นแบบไหนนะคะถ้าแพ็คแล้วมันก็เป็นแบบนี้นี่ยายบลแพ็คแบบนี้นะคะแพ็คละ100 บาทเด้อพี่น้องแพ็คละ100 บาท นะส้มหมูถ้าผู้ใดสนใจสั่งได้เลยนะคะวันนี้สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ มีออเดอร์มาแล้วนะคะสามแพ็คใหญ่มีออเดอร์มาแล้ว3แพ็คใหญ่นะคะส่งวันจันทร์ส่งวันอังคารส่งพรุ่งนี้นะคะอันนี้ของเพิ่นสั่งไว้ยายบลเตรียมไว้อันนี้คือไม่ต้องส่งคนที่อำเภอนะคะคนหลอกไปรษณีย์เพิ่นสั่งไว้บัดนี้สำหรับปลานะคะเนี่ยปลาแห้งของเรานี่ ตอนนี้ปลาหายากพี่น้องก็เลยทยอยส่งได้ทุกคนแต่ว่าใจเย็นนิดนึงนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ปลา4แพ็ค4แพ็คอันนี้เป็นปลาขาวแดดเดียวอันนี้เป็นปลาแห้งเลยนะคะพี่น้องอันนี้เป็นปลาแห้งเลยเหลืออยู่เดี๋ยวยายบลจะค้นหาอยู่พี่น้องจะค้นหาคนที่เพิ่นสั่งจะได้ส่งให้เพิ่นโอ้ยายบลก็เลยแบบจักสิเฮ็ดจังไหนพี่น้องมัน โอ้ยมันจุจ้าอีหลีนะคะแบบว่า มันหลายเพจยายบลจะลบออกอยู่ดอก มันหลาย เขาเอิ้นว่าไงนะ มันหลายช่องทางการติดต่อโพดบางคนก็ไปที่เพจ ยายบลคนบ้านบ้านอีสานชาแนลบางคนก็ไปที่ยายบลคนโคราชยายบลคนเดิมอีสานชาแนลแล้วกับบางคนก็ไปที่ยายบลคนเดิมโคราชยายบลโคราช บางคนก็ไปที่เพจที่เฟซแล้วก็ที่ไลน์ที่ Messenger กันยังเอ้ยที่ยังก็เอา WhatsApp กันยังมีพี่น้องเพราะว่ายายบลมีบัญชี Google แล้วก็ ลง ล็อกอินเข้าใช้น่ะ ด้วยหมายเลขโทรศัพท์พี่น้องมันก็เลยแบบผู้ใดมีหมายเลขโทรศัพท์ยายบลมันจะไปเด้งไง มันจะไปเด้งขึ้นที่โทรศัพท์เพิ่นในช่องทางการติดต่อเพิ่นก็เลยแบบว่าสะดวกแนวใดเพิ่นก็เข้ามาเพราะว่ามันเชื่อมกันได้แนวใดบ่ว่าจะเป็น LINE บ่ว่าจะเป็น WhatsApp บ่ว่าจะเป็นทางเพจทางเฟซจังซี่เนาะพี่น้องเพิ่น add เข้ามาบัดนี้เพิ่นสั่งสินค้าบัดนี้เพิ่นสั่งของแล้วบัดนี้ ยายบลหาบ่พ้อพี่น้องเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวมันต้องสลับบัญชีใช้นั่นนะพี่น้องสลับบัญชีใช้แล้วบางทีสลับไปสลับมาปรากฏว่า คุณมาร์คหรือว่าเจ้าของ เพจเจ้าของเฟซเจ้าของ แพลตฟอร์มเขาสงสัย เขาสงสัยเหมือนว่า บัญชีนี้มีการละเมิดแบบว่า เขาไปลุกล้ำพื้นที่หรือว่าไปแฮ็กหรือว่าไป แบบว่าแฮ็กข้อมูลของเฮาอ่ะแบบประมาณนั้นหรือเปล่าเขาก็เลย บางเทื่อเขาจะส่ง Gmail หรือส่งอะไรมาว่าเป็นคุณจริงหรือไม่ แล้วเขาก็จะบล็อกเอาไว้นะคะบ่ให้ยายบลเห็นข้อความของคนที่เข้ามานะคะอันนี้บอกไว้เนาะสำหรับคนที่ติดต่อมาแล้ว เห็นข้อความยายบลตอบกลับแล้วแต่เป็นอย่างพ่อจะ สื่อสารในการสั่งของอะไรประมาณนี้ทำไมเงียบหายไปเลย ประมาณนี้เด้อพี่น้องอันนี้คือแจ้งให้เข้าใจเนาะสำหรับคนที่เล่นโซเชียลนะคะถ้าคนบ่เล่นโซเชียลจะบ่รู้นะคะว่าช่องทางการติดต่อของเราทำแบบไหนทำยังไงอหย่างประมาณนี้นะ บัดนี้ยายบุญก็เลยอยากมาแจ้งว่าถ้าสะดวกให้เข้ามาทางไลน์นะคะเข้ามาทางไลน์เชื่อมไลน์ด้วยหมายเลขเบอร์โทรนะคะถ้าได้เบอร์โทรแล้วที่ปักหมุดไว้ให้โทรเข้ามาเลยก็ได้นะคะโทรเข้ามาสอบถามก่อนแล้วยายบุญก็จะ add ทางไลน์นะคะ add เป็นเพื่อนทางไลน์นี้จะง่ายมากนะคะพี่น้อง คือมันจะง่ายมากนี่เห็นว่าจังของพี่คนนี้นะ สื่อสารกันเวลาเราส่งของนะคะเราก็จะถ่ายรูปให้ดูทุกขั้นตอนนะคะแล้วก็ อันไหนถูกอันไหนไม่ถูกก็จะได้ทักท้วงหรือทวงติงมาแก้ไขณตอนนั้นเลยอย่างประมาณนี้นะฮะละ อันนี้เป็นของคุณพี่ประทุมนะคะเพิ่นโอนมา สำหรับขาของเนี่ยถ้าทำแบบนี้แล้วเนาะแม่นบอกถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้วนี่ยายบุญก็จะส่ง แล้วก็จะถ่ายรูปให้ดูแบบนี้นะคะพี่น้องเพิ่นก็จะรู้แล้วล่ะว่า ของยายบลเตรียมให้เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็โอนเงินมาให้อย่างซี่นะพี่น้องอันนี้คือการสื่อสารเนาะยายบลก็จะบอกสู่ฟังทำมาหากินพี่น้อง ทำมาหากินยากปานใดเมื่อยปานใดก็อดเอาเมื่อคืนยายบลนอนเที่ยงคืนกว่าพี่น้องนอนเที่ยงคืน เสร็จจากตรงนี้อาบน้ำอาบผ้า เขานอนเข้าห้องปึ๊บพ่อใหญ่ก็โทรมาแม่นบ่เพราะว่ามันจะช่วงแลงช่วงกลางคืนเฮาก็จะเป็นช่วงบ่ายๆคอยช่วงแลงๆเล่าก็จะมีเวลาตรงนั้น โทรมาก็คุยกันก็เดิกดื่น เช้ามายายบลก็นี่แหละแหกขี้หูขี้ตามานั่งกินกาแฟแล้วก็มาเตรียมแพ็คของนะคะลูกหลานซอยเป็นลูกมืออีกตั้งหากนะคะอันนั้นก็คือก็ถ้าเฮ็ดผู้เดียวได้แต่มันช้ามากพี่น้องก็คือคนผู้เดียวมันแยกร่างบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะทำมาหากินได้เงินเอาไปใส่ได้เงินก็เอามาใส่ใจพี่น้องรายจ่ายเยอะบ่ว่าจะเป็นโอ้ยค่าน้ำค่าไฟค่า เขาเอิ้นว่าจังไดล่ะภาษี ภาษีสังคมก็เยอะนะคะงานตรงงานแต่งงานบวชงาน บุญแจกเข่างานคนตายฌาปนกิจนู่นนี่นั่นแบบเยอะมากนะคะค่าน้ำค่าไฟค่ากินอยู่ค่าใช้จ่ายจิปาถะพี่น้องหลายแห้งถ้าเฮาบ่หามันก็บ่มีบ่เหลือนะคะจะรอจาก กินจากพ่อใหญ่ฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าได้ตูนเล่านะคะแล้วก็แบบ สุดๆอะแล้วก็เฮ็ดงานคือกันแล้วขยันนะคะถามมาเพิ่นให้บ่เพิ่นให้นะคะพี่น้องเพิ่นให้ แต่ยายบลก็บ่อยากรบกวนจนเกินไปนะคะอันไหนที่เราทำได้อันไหนที่เราหาได้คือยายบลเป็นคนที่ พึ่งพาตัวเองนะคะบ่ค่อยอยากยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่อยากยืนด้วยขาของคนอื่นยังสินะพี่น้องกะซอยๆกันเนาะซอยๆกันก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ที่ อุดหนุนนะคะพร้อมเป็นกำลังใจพร้อม ที่จะ แนะนำ นะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่ยายบลทำไปแล้วก็ เป็นกำลังใจไม่ว่าจะเป็นทุกๆเรื่องแนะนำให้กำลังใจยายบลด้วยดีตลอดมาพร้อมกับอุดหนุนสินค้านะคะบางคน เนี่ย เพิ่นกินบ่ได้เพิ่นว่ามันแข็งนะ ปลาเนี่ยมันเป็นปลาแห้งเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นปลาแห้งเนาะเอาไปทอดแล้วมันก็กรอบจริงนะคะมันกรอบจริงแต่สำหรับคนที่มีฟันน่ะมันก็โอเคนะคะกินได้อร่อยนะคะ กรอบหอมเค็มนิดๆกลมกล่อมจังเสีย มันก็แซ่บแต่ว่าสำหรับพี่ๆป้าๆคนที่เพิ่นแก่แล้วเนาะอันเพิ่นฟันบ่มี แต่ว่าเพิ่นก็อยากกินแต่เพิ่นก็อยากอุดหนุนจังแจเพิ่นก็อุตส่าห์อุดหนุนมานะคะพี่น้องอุดหนุนมากินบ่ได้ก็แจกเพื่อนบ้านแจกลูกแจกหลานแจกญาติกิน บัดนี้ เพิ่นก็ถามหาเนาะแนวใดที่มันนิ่มๆแนวใดที่อาหารแนวใดที่พี่พอจะกินได้พี่อยากอุดหนุนพี่อยากชิมพี่อยากกินนะคะเขาก็ตอนนี้ก็มีไส้กรอกนี่แหละแล้วก็มีส้มหมูนะคะที่เพิ่มขึ้นมาเนาะหลังจากมีน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งเป็นนางเอก ในสินค้าของเราเนาะแล้วก็ น้ำพริก ปลาร้าบองแบบสุกแบบดิบเนาะแล้วก็แบบของใช้ก็จะเป็นผ้าพันคอนี่แหละพี่น้องผ้าพันคอเขาก็ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ผ้าพันคอเขาก็ยังอยู่นะคะแต่ก็มีออเดอร์จองไว้ก็หลายอยู่เพิ่นกับบ่ทันได้มาเจ๊บนก็กักเอาไว้อยู่นะคะกักเอาไว้เพิ่นอยู่ นั่นแหละก็ตามนั้นนะคะผู้ใดอยากชิมแนวใดนะคะอยากกินแนวใดจะเป็นแบบว่าไส้กรอกนะคะไส้กรอกวุ้นเส้นอีสานหรือจะเป็นแหนมหมูหรือว่าส้มหมูอีสานอย่างสี่เนาะก็สั่งเข้ามาได้ยายบลพร้อมที่จะส่งแต่ก็ต้องทยอยนะคะรอคิวนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้ออันนี้การทำมาหากินของเฮาเราทำแบบ ครอบครัวนะคะพี่น้อง เฮ็ดแบบครอบครัวแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะบ่มีปลายทางเพราะว่าเราไม่ได้ทำระบบปลายทางเพราะของเราไม่ได้ทำเยอะขนาดนั้นนะคะเขาบ่ได้เฮ็ดหลายขนาดนั้นก็แค่ลูกหลาน 2-3 คน ซอยกันเฮ็ดพี่น้องเฮ็ดตามแฮงตัวเองเฮ็ดตาม กำลังทรัพย์กำลังแรงด้วยจังซี่นะพี่น้องก็ขายแต่ FC ผู้ใดสะดวกโอนผู้ใดสะดวก อุดหนุนนะคะก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะคะพี่น้องยายบลก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะที่เพิ่น มีใจเนาะมีใจที่เมตตามีใจที่อยากจะช่วยเหลือมีใจที่อยากจะอุดหนุนจังซี่นะบางครั้งนะคะของพวกเนี่ยไม่จำเป็นสำหรับ บ่จำเป็นสำหรับชีวิตของเพิ่น ซื้อใสก็ได้นะคะอยากกินตรงไหนสั่งอะไรซื้อตรงไหนที่ตลาดนงตลาดนัดที่ตลาดที่ไหนก็มีขายนะคะแต่ว่าเพิ่นก็อยากอุดหนุนยายบลจังซี่โอ้ยายบลก็ปลื้มใจหลายพี่น้องขอบคุณหลายๆเนาะ ตามนั่นแหละพี่น้องเนาะจังไดก็ ผู้ใดยังบ่ทันได้เนาะก็ใจเย็นนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆสำหรับคนที่สั่งจองแล้วก็ยายบลนัดว่าจะส่งวันจันทร์นะคะแต่ว่าของอ่ะมันไม่ทันมันไม่พอก็ต้อง รอเป็นพรุ่งนี้ยายบลส่งซุมื้อเด้อพี่น้อง หยุดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะหยุดส่งแค่เสาร์อาทิตย์ถ้ารับออเดอร์มาวันศุกร์ถ้าเป็นของกินแบบ ใส่กรอกหมูจังสี่สมหมูใส่กรอกวุ้นเส้นจังสี่ยายบลจะ กักไว้ก่อนนะคะพอส่งจะเอามาส่งวันจันทร์นะคะทำใหม่ๆแล้วก็ส่งวันจันทร์เลยถ้าเป็นปลาแห้ง น้ำพริก ปลาทูคั่วแห้งปลาร้าบองอันนี้บ่เสียนะคะยายบลส่งให้ได้นะคะส่งวันศุกร์บางคนก็ถึงวันเสาร์เลยนะคะอันนี้ก็ตามสะดวกนั่นแหละตามสะดวกที่ยายบลส่งแล้วก็ตาม ของนะคะเฮาย่านเสียหายเฮาก็เบิ่ง เฮาก็เบิ่งนั่นแหละว่าอันใดจะเสียหายบ่เสียหายก็ตามนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะจะไล่ตามออเดอร์อันนี้เด้อ วันนี้ยายบลเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเด้อคันผู้ใดจะออเดอร์เพิ่มขึ้นมาเพิ่มเข้ามาก็สั่งจองได้นะคะจะได้ทำทีเดียวเลยนะคะได้ออเดอร์แล้ว คืนแรกได้ไปแล้วเนี่ย3แพ็คใหญ่นะคะ3แพ็คใหญ่ยายบลจะเฮ็ดให้แล้วใครจะออเดอร์เพิ่มเติมเข้ามาออเดอร์ได้เลยนะคะพี่น้องเนาะฝากด้วยสำหรับFC ของยายบลที่ดูอยู่นะคะแล้วก็อยากจะชิมสินค้าชิมอาหารชิมฝีมือยายบลก็ติดต่อสอบถามเดี๋ยวยายบลจะปักหมุดไว้ให้นะคะช่องทางการติดต่อนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ